ม เด้อจ้ามากินนำกันจ้า อืม สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอ้อมมีเมนูหอยแครงลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาสู่พี่สู่น้องกินจ้า มื้อนี้สาวอ้อมอยากกินหอยแครงเนาะพี่น้องสาวอ้อมไปซื้ออยู่มาร์ทอยู่ร้านค้าน่ะมันมีแต่โตน้อยๆจ้ามันบ่มีหอยแครงใหญ่คือจั่งบ้านเฮาเนาะจ้ามันก็เลยได้มาแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องเอามาจ้ามาแซ่บๆนำกันกับสาวอ้อมจ้า นี่เนาะจ้าส่วนหนึ่งสาวอ้อมสิลวกไว้แล้วจ้า สาวอ้อมลวกแล้วแล้วก็แกะเรียบร้อยแล้วเนาะมาจ้าแซ่บๆคำแรกนำกันจ้า อืม อืม หอยแครงหวานดีดีจ้า อืม อันนี้ลูกเล็ดดีจ้า อืม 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 มาจ้าพี่น้องคำนี้เป็นตาแซ่บคักจ้า มาจ้าทุกคน อืม ลูกเล่ดีจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า อืม อืม เป็นตาแซ่บบ่จ้าอืม โตอาจสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าจ้า อืม มะเขืออ่อนอ่อนจ้า